พับตัว เข้ายกตัววาดแขนขึ้นมือประกบ ออกรถหนี สันดีค่ะ หายใจเข้าถอยสะโพกอุกทาสนะ ออกพับตัวลงไป forward bend เข้า flat back ค่ะ jump back จตุลังกาค่ะ เข้าเลยขึ้น up dog ออก dog pose เฉียงซ้ายส่งขวา เข้าวีระปัดดาสนวัน เก็บลม ออกจตุลังกา เข้าเลยขึ้น up dog ค่ะ ออก dog pose เฉียงขวาส่งซ้ายเข้าวีระปัดดาสนวัน เก็บลม ออกจตุลังกา เข้าเลยขึ้น up dog ค่ะ ออก downward facing dog เคลียร์ลมหายใจสามลมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้าขยิงเท้าย่อเข่าก้าวหรือจ้ำค่ะ flat back ออกพับตัว เข้าอุกทาสนะ ออกยกตัว reset ค่ะ ม้วนข้อมือนะคะ ย้ายฝ่ามือข้ามลำตัว แล้วเคลียร์ลมหลับตา สามลมอุชนี เดี๋ยวโฟลว์กันค่ะ ลืมตาขึ้นมาเลยนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประ ออกพับตัวลงไป forward bend เข้า flat back ค่ะ ออก jump back จตุลังกา เข้าเลยขึ้น up dog ค่ะ ออก dog pose หายใจเข้าลอยขวาขึ้น three leg dog ค่ะ ขยิงซ้าย ลงเข่าขวาหันหน้าผากคล้อยเท้าข้างใหม่ หนึ่ง สอง สาม เข้าลอยขวาขึ้น three leg dog ค่ะ ออกส่งเท้าขวาวางกลางระหว่างฝ่ามือตั้งส้นเท้าซ้ายยอดเข่า วัดแขนสองข้างขึ้น low lunge เลยค่ะ หมุนมาไหล่ซ้ายมือซ้ายแตะที่น่องหรือส้นเท้า หนึ่ง สอง สามยกมือซ้ายขึ้นลดมือขวาวางข้างสะโพกวาดแขนซ้ายข้ามลำตัวค่ะ หนึ่ง สอง สามกลับมาพนมมือค่ะ Play twist active หัวเข่าซ้ายลอยขึ้น ลดมือซ้ายวางข้างนิ้วก้อยเท้าขวายกมือขวาค่ะ หนึ่ง สอง สามวางมือข้อเท้าขวาค่ะ ราบสันเท้าซ้ายเอาขวาไปซ้อน side plank แล้วยกมือขวาขึ้น ไปต่อได้ให้ชันเข่าขวาหาอกไขว้เท้าค้างไว้หนึ่ง สอง สามสไลด์เท้าขวาไปด้านหน้าค่ะ อัตราจันราสนะตะแคงลำตัวด้านซ้าย หนึ่ง สอง สามพับขาซ้าย sugar cane ค่ะ หนึ่ง สอง สาม standing split leg ค่ะ หนึ่ง สอง สามย่อเข่าตั้งส้นเท้าซ้ายวางมือลอยเท้าขวาขึ้น Tirek dog ค่ะ ออกส่งเท้าขวาวางกลางระหว่างข้อมือ Active หน้าขาซ้าย หย่อนหน้าขาซ้ายลงมือขวาผลักเข่าขวาตะแคงฝ่าเท้ายืดอกมองหาส้นเท้าซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ จับปรับมือและเท้าหย่อนเข่าทางด้านซ้ายลงพื้นค่ะ หายใจเข้าลอยขวาไปด้านหลัง รีดลมเข่าแตะศอกซ้าย เข้าลอยขวา เข่าแตะศอกขวาค่ะ เข้าลอยขวา เข่าแตะหน้าผากหรือปลายจมูกค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สามลอยขวาไปด้านหลังพับขามือขวาจับข้อเท้าค่ะ เตะเข่าลอยขึ้นสูงค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยมือ ราบสันเท้าขวา side plank ค่ะ ยกมือซ้าย หนึ่ง สอง สาม วางมือค่ะ ออกจตุลังกา เข้าเลยขึ้น up dog ค่ะ ออกดงสู่ downward facing dog เคลียร์ลมสามลมด้วยอุชนีค่ะ หนึ่ง สอง สาม เดินเท้ามาใกล้มือค่ะ เพื่อฝึก take ตัวจำให้สะโพกลอยๆ รอกันที่หัว mat ตราดาสนะค่ะ Flat back ออกพับตัว ขยับตัววาดแขนขึ้นมือประกบค่ะ ออกลดมือ เคลียร์ข้อมือไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ อีกข้างหนึ่ง พร้อมค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบ ออกพับตัวลงไป forward bend เข้า flat back ค่ะ jump back จตุลังกาค่ะ เข้าเลยขึ้น up dog ค่ะ ออก downward facing dog หายใจเข้าลอยซ้ายขึ้น T-leg dog ค่ะ ขยิงขวาโล้เข่าซ้ายหาหน้าผากปลายเท้าทำได้ค่ะ หนึ่ง สอง สามเข้าลอยซ้าย ออกส่งเท้าซ้ายวางกลางระหว่างฝ่ามือตั้งส้นเท้าขวาหย่อนเข่าลงค่ะ วัดแขนสองข้างขึ้นโลลัง หมุนหัวไหล่ขวามือขวาแตะที่น่องหรือส้นเท้า หนึ่ง สอง สามยกมือขวาขึ้นค่ะ ลดมือซ้ายวาง วาดมือขวาข้ามลำตัว หนึ่ง สอง สาม กลับมาพนมมือค่ะ เพยทวิต active หัวเข่าขวาลอยขึ้น ลดมือขวาวางข้างนี้ก้อยเท้าซ้ายยกมือซ้ายขึ้นสูงค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางมือค่ะ ราบสันเท้าขวาเอาซ้ายไปซ้อน side plank ค่ะ ให้ไปต่อได้ชันเข่าซ้ายหาอกปลายเท้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สไลด์เท้าซ้ายไปข้างหน้าค่ะ ยืดมือซ้ายไปต่อที่อัตราจันราสนะตะแคงลำตัวด้านขวา หนึ่ง สอง สาม มองที่พื้นพับขาขวาสู่ตะเข่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม standing split leg พับตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม ย่อเข่าตั้งส้นเท้าทางด้านขวาไกลๆหายใจเข้าลอยซ้ายขึ้น T-leg dog ค่ะ ออกส่งเท้าซ้ายวางกลางระหว่างฝ่ามือ มือซ้ายผลักเข่าซ้ายตะแคงฝ่าเท้าและยืดอกออกหาส้นเท้าขวา หนึ่ง สอง หน้าขาขวาจิกปลายเท้า active ลอยไว้นะคะ อย่าให้หน้าขาแตะถึงพื้น สาม หย่อนเข่าขวาลงพื้นจัดปรับมือและเท้าค่ะ หายใจเข้าลอยซ้ายไปด้านหลัง รีดลมเข่าแตะศอกขวา เข้าลอยซ้าย เข่าแตะศอกซ้าย เข้าลอยซ้ายค่ะ เข่าแตะหน้าผากลงปลายจมูกให้เท้าค้างไว้หนึ่ง สอง สามลอยซ้ายไปด้านหลังพับขาค่ะ มือซ้ายจับข้อเท้าเตะเข่าลอยขึ้นหามูลบันดาค่ะ หนึ่ง สอง สามปล่อยมือ ราบสันเท้าซ้ายแล้วเอาขวาไปซ้อน side plank ยกมือขวาขึ้น หนึ่ง สอง สามวางมือค่ะ ตั้งส้นเท้าออกจตุลังกาค่ะ เข้าเลยขึ้น up dog ค่ะ ออกดงสู่ downward facing dog เคลียร์ลมหายใจเข้าลึกออกให้ยาวค่ะ สามลมด้วยอุชลี หนึ่ง สอง สาม เดินเท้าไปใกล้หรือไกลมือก็ได้นะคะ ฝึกเทคตัวให้สะโพกลอยๆค่ะ jump forward ค่ะ ออกพับตัว เขายกตัวว่าแขนขึ้นมือประกบ ออกลดมือ ยืนด้วยเท้าขวาเลยค่ะ ชันเข่าซ้าย มือซ้ายจับขอบเท้า ยื่นเท้าซ้ายลอยไปข้างหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ให้ดึงเท้าซ้ายออกด้านข้างมองตรงหรือมองขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม กลับมา center ปล่อยมือปล่อยเท้า หนึ่ง สอง สาม ถอยไปตั้งส้นเท้าวางมือ หายใจเข้าลอยขวาขึ้น Three leg dog ค่ะ ออกส่งเท้าขวาสอดลอดใต้แขนซ้ายลอยไว้แล้วยกมือซ้ายขึ้น หนึ่ง สอง สาม วางมือลอยเท้าขวาขึ้น Three leg dog ค่ะ พับขาเปิดสะโพกไปต่อที่ walking หนึ่ง สอง สาม กลับมาเลือก option side plank ค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางมือค่ะ แล้ววางเท้าขวาข้างนี้ก้อยมือขวา หย่อนเข่าซ้ายไว้แล้วสไลด์ส้นเท้าขวาออกขอบ mat ค่ะ ยืดแผ่นออกมา ยกแขนสองข้างขึ้นได้ยกค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ถอยไป วางเข่า table dance ค่ะ table dance เมื่อ table dance แล้วก็สไลด์มือสองข้างไปด้านหน้ายืดมาไหล่ปองนิดนึงค่ะ หนึ่ง สอง สามนอนคว่ำเลยค่ะ เมื่อนอนคว่ำแล้วพับขาสองข้างขึ้นมาค่ะ มือจับข้อเท้าเลย หายใจเข้ายกเข่าออกตะแคงขวา หนึ่ง สอง สาม สลับกลับมาค่ะ หายใจเข้ายกเข่าออกตะแคงซ้าย หนึ่ง สอง สาม กลับมา center ค่ะ วางมือตั้งส้นเท้าถอยสะโพกดุมสู่ downward facing dog เลยค่ะ เคลียร์ลมหายใจเข้าลึกออกให้ยาว เราจะฝึก take ตัวอีกแล้วค่ะ เพื่อจ้ำไปข้างหน้าให้สะโพกลอยๆนะคะ แล้วไปรอกันที่หัว mat ตราดาสนะค่ะ ยืนด้วยเท้าซ้าย ชันเข่าขวาขึ้นมาเลยค่ะ มือขวาจับขอบเท้า ยื่นเท้าขวาลอยไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม ดึงเท้าขวาออกด้านข้างค่ะ มองตรงหรือมองซ้าย หนึ่ง สอง สาม กลับมา center ค่ะ ปล่อยมือพอยเท้าค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถอยไปตั้งส้นเท้าวางมือค่ะ ลอยเท้าซ้ายขึ้น three leg dog ค่ะ ออกส่งเท้าซ้ายสอดลอดใต้แขนขวาลอยไว้ยกมือขวาขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางมือหายใจเข้าลอยเท้าซ้ายขึ้น three leg dog ค่ะ พับขาเปิดสะโพกไปต่อที่วาดิง หนึ่ง สอง สาม กลับมาเลือก option side plank ค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางมือแล้วสไลด์ส้นเท้าซ้ายออกของ mat ค่ะ หนุมาน ยกแขนสองข้างขึ้นยก หนึ่ง สอง สาม ถอยมาวางเข่าเพื่อสไลด์มือไปที่หัวปีโอเวอร์ ที่อะไร หนึ่ง สอง สาม นอนคว่ำเลยค่ะ คว่ำตัวเรียบร้อยแล้ว พับขาสองข้างขึ้นมา มือจับข้อเท้าค่ะ หายใจเข้ายกเข่าออกตะแคงขวา หนึ่ง สอง สามค่ะ กลับมา center ค่ะ หายใจเข้ายกเข่าออกตะแคงซ้าย หนึ่ง สอง สาม กลับมา center ค่ะ วางมือค่ะ ตั้งส้นเท้า ถอยสะโพกลงสู่ downward facing dog ค่ะ เคลียร์ลมหายใจเข้าลึกออกให้ยาว สามลงด้วยอุชยีค่ะ จะเดินเท้ามาใกล้หรือไกลมือก็ได้นะคะ ฝึกเทคตัวให้สะโพกลอยๆ แล้วไปรอกันที่หัวแมทปราดาสนะค่ะ ยืนด้วยเท้าซ้าย ให้ชันเข่าขวาขึ้นมาเบี่ยงเข่า เบี่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปัดมาค่ะ ให้เอาเท้าขวาวางไว้บนต้นขาซ้าย ย่อเข่ามือขวาอ้อมไปจับแล้วพับตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยมือวางค่ะ วางมือแล้วบาเอ่อ กาลวาสนะค่ะ เอาเท้าขวาเกี่ยวศอกซ้าย เกี่ยวศอกซ้ายให้ข้อเท้าล็อกไปถึงข้อศอกนะคะ เข่าขวาวางบนศอกขวา ลอยเท้าซ้ายได้ลอยลอยไม่ได้ก็เอาเท่าที่เราไหวค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ตั้งส้นเท้าซ้ายด้านหลังแล้วลอยเท้าขวาขึ้นทีเล็กแล้วค่ะ ออกทรงเท้าขวาวางกลางระหว่างฝ่ามือยกตัวขึ้นวีระบัดดาสนะ two หนึ่ง สอง สามยืดขาขวายอดเข่าซ้ายลงไปที่สกันดาค่ะ หนึ่ง สอง สาม return ไปที่ Warrior Two Side Angle Pose ค่ะ หนึ่ง สอง สามสอดมือ by hand ยืดขาทางด้านขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางมือเอาเลือก option นะคะ ว่าจะวางเข่า หรือจะวางเท้าวิสวามิตราสนะนะคะ วางเข่า แล้วเอามือซ้ายจับหลังเท้าขวาสอดตัวลอดใต้แขนซ้ายแบบนี้ หรือถ้าเต็ม วางเท้า